ครับคุณหมอพรหมินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับคุณหมอครับตอนนี้ครับตอนนี้ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะทางฝ่ายค้านนะครับรวมไปถึงทางฝากฝั่งของนักวิชาการยังคงมีข้อกังวลเกี่ยวกับนโยบายเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอยู่มันอาจจะไปสุ่มเสี่ยงขัดกับข้อกฎหมายทั้งกฎหมายการเงินก็ตามหรือว่ารัฐธรรมนูญเองก็ตามตอนนี้ในชั้นการพิจารณาเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ ก็เพราะว่าได้พิจารณาเรื่องพวกนี้และข้อจำกัดของพวกกฎหมายนะครับและความเห็นต่างๆของ
ครับ
นักวิชาการตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับเราคิดว่านะครับในสถานการณ์อย่างนี้นะครับประการที่สำคัญคือเราจำเป็นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
นะครับเพราะว่าอันนี้เห็นชัดนะครับให้ดูตัวเลขจากการฟื้นตัวเราเปรียบเทียบกับประเทศข้างบ้านนะครับ
ครับ
เรามองดูสถานการณ์ในเรื่องของ เรื่องของทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศที่มีผลต่อเรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
นะครับแล้วขณะนี้เนี่ยมันเห็นว่าเราเองนะครับมีปัญหาอยู่ล้าหลังอยู่ ขณะเดียวกันเนี่ยด้านต่างๆอย่างเช่นภาวะหนี้สินของประชาชนมันเพิ่มขึ้นนะครับในระยะสิบปีที่ผ่านมาจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ครับ
จี ดี พี นะครับอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องนโยบายเศรษฐกิจที่เราแบบเติมเติมน้ำหยอดน้ำข้าวต้มไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นมาตรการที่มีความจำเป็น
ครับ
นะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
แล้ววิธีการแบบนี้ก็ หลังจากเราออกไปนโยบายเราเข้ามาใช้เวลาสองเดือน
อืม
ก็คุยกับหารือกับหน่วยงานต่างๆและรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน
ครับ
ปรึกษาทางด้านของข้อกฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ดูตรวจสอบดูข้อกฎหมายคิดว่าวิธีการอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุด
ครับ
เหตุผลที่ดีที่สุดเพราะเราเองเนี่ยนะครับเป็นผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็เป็นขอฉันทามติผ่านกระบวนการในสภาซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นช่องที่ทำได้
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เคยทำมาก่อนไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรเลยในรัฐบาลของที่ผ่านๆมานะครับออก
อืม ครับ
เงินกู้ด้วยพรกได้อีกนะครับ
ครับ
ออกมาเป็นประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ล้านล้านถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแต่ของเราเองเนี่ยนะเป็นช่วงนี้ซึ่งเรามองว่าสภาพเศรษฐกิจต่างๆมันจะมีปัญหาในช่วงประมาณเดือนเมษาได้
อืม ครับ
นะครับผมว่าอันนี้ประชาชนรับรู้ดี
ครับ
นะครับฝ่ายการค้าขายต่างๆในว่าในฝ่ายธุรกิจต่างๆเขาก็รู้ดีกำลังซื้อมันหดหาย
อืม
นะครับตัวเลขเองของธนาคารแห่งประเทศไทยในรอบล่าสุดก็บ่งชี้แล้ว ว่าสถานะไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ
นะครับมันมันลดลงมาความเชื่อมั่นต่างๆลดลงมาการลงทุนก็ลดลงมา
อืม
เงินของราชการเองก็เบิกไม่ได้เนื่องจากว่าการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้า
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้งบประมาณต่างๆกว่าจะออกได้ประมาณพฤษภา
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้ต้องความจำเป็นก่อนแล้วสองก็คือว่า ดังนั้นจึงได้หามาตรการและมาตรการเป็นมาตรการที่ดีที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่าจะผิดกฎหมายอะไรหรือไม่เนี่ยเราหารือแล้วนะครับและเป็นช่องและอย่างไรก็ตามการที่ออกมาตรการดังกล่าวยังขึ้นกับเงื่อนไขที่ว่าจะต้องไปให้ฝ่ายกฎหมายต่างๆกฤษฎีกาหารือซะก่อน
อืม อืม ครับ
นะครับว่าอันนี้สมควรหรือไม่แล้วก็เอาเข้าไปในสภาสภาเห็นชอบหรือไม่
ครับ ครับ
นะครับ นะครับแต่ก็มีความเร่งด่วนนะเป็นต้น
ครับ ครับขั้นตอนต่อไปอย่างที่คุณหมอบอกก็คืออาจจะต้องส่งไปให้ทางกฤษฎีกาตีความแล้วก็พิจารณาความชอบด้วยกฎหมายก่อนนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ากฤษฎีกาพิจารณาแล้วเห็นควรว่าเอ๊ะมันมีอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะไปขัดต่อกฎหมายรัฐบาลจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปยังไงครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยฮะถ้าดูโดยหลักผมถามว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะตั้งขึ้นมาเพื่อออกกฎหมาย
ครับ
ด้วยความเห็นชอบของเสียงส่วนใหญ่
อืม
นะครับ กฤษฎีกาคือที่ปรึกษากฎหมายและขณะนี้เนี่ยนะครับในคณะกรรมการที่หารือกันและเป็นข้อยุติที่นำมาแถลง
ครับ อืม
ก็คือมีข้อยุติกันว่าจะนำเรื่องนี้ข้อสรุปเรื่องนี้หารือกับกฤษฎีกาท่านเลขากฤษฎีกาเองนั่งอยู่เป็นกรรมการในที่ประชุม
ครับ
ก็บอกชัดเจนว่าจะนำเรื่องนี้นะครับโดยที่ฝ่ายเลขาคือกระทรวงการคลังจะต้องเร่งเอานำเรื่องนี้เข้าหากฤษฎีกา
ครับ
นะครับก่อนที่จะไปดำเนินอะไรต่อไปครับ
อืม
และกฤษฎีกาก็คงจะบอกว่าไม่ใช่บอกจะทำได้และมีข้อห่วงใยเรื่องอะไรบ้างมีข้อแนะนำมาก็อาจจะต้องมาปรับ
ครับ อืม
ครับซึ่งขณะนี้สิ่งในเบื้องต้นเราคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่ อืมครับ
ค่ะคุณหมอคะนอกจากเรื่องของการรอกฤษฎีกาตีความหรือแม้แต่เราจะอ้างเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของความจำเป็นทางเศรษฐกิจมันมีคำถามค่ะว่าแล้วรายละเอียดหลักเกณฑ์หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นตรงปกเหมือนกับตอนที่หาเสียงไว้ตรงนี้จะมีคำชี้แจงยังไงคะ
ก็เพราะว่าไม่ไม่ใช่มีเสียงคัดค้านออกมาเยอะแยะไปหมดเลยครับของนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆซึ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยเงินจำนวนนี้ควรไปจ่ายอย่างนู้นอย่างนี้เราก็ปรับให้มันเหมาะสม
ครับ อืม
นะครับเหตุผลก็คือว่าถ้าโจทย์ของมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
เพราะฉะนั้นจำนวนที่ถ้าเงินเดือนที่ ในบรรดาของกลุ่มถ้าเราแบ่งของกลุ่มของประชาชนแล้วก็แบ่งกลุ่มรายได้ต่างๆรายได้กลุ่มที่น้อยที่สุดหนึ่งใน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่า ควรควรควอไทล์คือแบ่งแบ่งออกเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ น้อยที่สุดนะครับรายได้ต่ำที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของคนที่กลุ่มที่มีรายได้ต่ำที่สุดเนี่ยทำให้เวลาที่เราให้เงินไปเขาใช้ ถึงห้าเท่าหมุนถึงห้าเท่า
อืม ครับ
นะครับหมายความว่าเราให้หมื่นหนึ่งเนี่ยมันไปหมุนในระบบเศรษฐกิจถึงห้าเท่า กลุ่มที่สองที่สามนะครับประมาณสักสามเท่าครึ่งสี่เท่าครึ่ง
ครับ
สี่เท่าประมาณนั้นนะครับสี่เท่า นะครับ
อืม
ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับเห็นได้ชัดเลยคือกลุ่มที่มีเงินเดือนมากกว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับ
ครับ
เอาไปแล้วเนี่ยนะครับได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งเท่าเศษๆ หนึ่งจุดสอง เท่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากข้อเสนอต่างๆที่เขามีความเห็นนะครับเราก็รับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็
อืม
ก็ตัดส่วนนี้ออกไป
ครับ
นะครับ ตัดส่วนที่เห็นนะครับเพราะว่ามันไปทำกระตุ้นเศรษฐกิจน้อย
ครับ
อย่างไรก็ตามมิได้ละทิ้งจุดกลุ่มนี้เลย
อืม
กลับกลายเป็นหาวิธีการคล้ายๆกันเพราะกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่กระตุ้นเศรษฐกิจเพราะเนื่องจากเงินที่จะใช้ก็กลับไปใช้เงินของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นนี่นะครับจึงใช้วิธีการว่าเราใช้เรียกว่า e e refund
ครับ
กลุ่มนี้ e refund หมายความว่าเขาสามารถเอาเงินของตัวเองไปใช้จ่ายแล้วมาคืนเงินของหลวงเพราะฉะนั้นใช้ไปถึง ห้าหมื่น สมมุติว่าเขาต้องหักเขาต้องจ่ายภาษี
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเงินจำนวนที่ไปหักภาษีของเขาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใน ห้าหมื่น เขาหักได้ หนึ่งหมื่น ก็เท่ากันเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ละทิ้งกลุ่มไหนเลยแต่เปลี่ยนวิธีการให้เหมาะสมแล้วให้เกิดตามโจทย์ที่กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
นะครับ
ครับ อีกหนึ่ง
ใครที่บอกว่าไม่ตรงโจทย์
ครับเชิญครับ
เออผมว่าก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถึงมีมาตรการที่แตกต่างไป
ครับ อ่า
อย่างไรก็ตามถ้าอีกความเห็นว่าทำไมไม่ไปลงทุนในในเรื่องขนาดใหญ่
ครับ
จึงในครั้งนี้นะครับจึงเป็นการกู้เงินนะครับแล้วก็กะว่ามีหนึ่งแสนล้านบาทที่จะเอาไปใช้ในการเอ่อควบเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
อีกหนึ่งข้อสังเกตครับ
อันนี้ตอบโจทย์ทุกคนที่มีความเห็น
ครับ ครับ คุณหมอครับ อีกหนึ่งข้อสังเกตคือมันมีข้อสังเกตหนึ่งที่ว่าตอนนี้รัฐบาลน่าจะกำลังหาทางลงหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะทราบดีว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะขัดกับกฎหมายนะครับ ทั้งเรื่องของกฎหมายการเงินขัดต่อรัฐธรรมนูญ คือเดินหน้าโครงการไปเคาะโครงการไปเพื่อให้เรื่องนี้ไปจบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
นั่นเป็นวิธีการของคนที่เขาเรียก loser
ครับ
นะครับของผู้ที่ปรารถนาความพ่ายแพ้แต่คนที่อยากจะเอาชนะเนี่ยนะครับก็คือเขาเรียก
อืม
winner attitude
ครับ
every problem has a solution คือทุกทางเลือกไอ้ทุกทางทุกปัญหามีทางออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามหาทางออกที่ดีที่สุด
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่ามองไอ้ทุกเรื่องเป็นปัญหานะประเทศจะแย่
อืม
นะครับผมคิดว่าเป็นหลักคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ อืม
กำลังบอกว่าที่ที่เราทำอย่างนี้เพราะเราเห็นว่าเราต้องการทำให้มันสำเร็จจริงๆนะครับคงจะไม่ได้คิดแบบจุกจิกจุ๋มหยิมนะครับไปคิดเล็กคิดน้อยอะไรต่างๆที่เป็นคิดที่ทางที่สิ่งที่ประชาชนรออยู่วันนี้ผมว่าประชาชนรอเงินจำนวนนี้อยู่นะครับ
อืม อืม ครับ
ผมว่า หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากโพลกี่อันกี่อันเข้ารออยู่นะครับ
อืม
แล้วยิ่งกว่านั้นนะครับที่เราบอกว่ามันจะเกิด micro micro investment
ครับ
คือพูดง่ายๆเงินจำนวนนี้จะใช้ในการลงทุน
อืม
ที่ผมว่าสถาบันของศรีปทุมนะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้ทำการสำรวจวิจัยและพบว่านะครับ
ครับ อืม
รวมกันแล้วเนี่ยนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นะครับคือประมาณสี่สิบครึ่ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงเนี่ยผมจำไม่ผิดนะครับคือเขาจะพอรวมกับคนในครอบครัวเพื่อไปใช้จ่ายในการลงทุนเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นะครับหมายความว่าเช่นเกษตรกรเนี่ย นะครับเขามีเป็นสมาชิก สามสี่ คนมีลูกอายุ สิบหก อะไรต่างๆก็รวมๆกันเพื่อใช้ในการที่สำหรับวางแผนในการที่จะลงทุนทำหากินในครอบหน้า
ครับ
นะครับในรอบหน้า
อืม อืม
หรือว่าถ้าสองคนสามคนในเมืองใช่ไหมครับคุณก็ไปเปิดร้านขายของเพิ่มขึ้นนะครับเป็นต้น
ครับ อืม
ในนี้นะครับแต่ที่ผมพูดถึงแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากไปรวมกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากไปรวมกับเพื่อนๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากไปรวมกับชุมชน
ครับ
รวมกันแล้วเนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาคิดหาทางที่จะเอาเงินเหล่านี้รวมไปเพื่อที่จะสร้างสร้างเศรษฐกิจซึ่งตรงกับโจทย์ตรงกับปกที่เราต้องการให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยไม่ใช่ใช้จ่ายอย่างเดียว
อืม ครับ
หากแต่เป็นเรื่องของการที่ลงทุนในระยะยาวและเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจให้ดีขึ้นด้วยครับ
ครับ อืมเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบจากคุณหมอเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ข้อวิพากษ์วิจารณ์หลาย ๆ ประเด็นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ หลาย ๆ ฝ่ายกังวลว่าการดำเนินโครงการเนี่ยมันจะไปสุ่มเสี่ยงกับกฎหมายหรือไม่นะครับ คุณหมอพรหมินทร์บอกว่ารัฐบาลพิจารณาเรื่องนี้รอบคอบแล้วนะครับ แล้วก็กฤษฎีกาเองก็นั่งอยู่ในคณะทำงานพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เลยไม่น่าจะคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาในชั้นการพิจารณาของกฤษฎีกาก่อนที่จะส่งไปให้ทางรัฐสภานะครับ พิจารณาต่อไปอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือเรื่องที่ว่าทางตอนนี้เนี่ยเป็นการหาทางลงของรัฐบาลไหมเพราะว่าบางฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าถ้าเดินหน้าโครงการต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ก็เลยดำเนินโครงการไปแล้วก็ให้ไปจบลงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คุณหมอบอกว่าไม่มีแนวคิดนี้ไม่ใช่แนวคิดนี้คือไม่มีแนวคิดนี้เลยนะครับแนวคิดนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ loser เป็นเรื่องของคนแพ้นะครับ รัฐบาลยืนยันว่าเดินหน้าเนี่ยเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆนะฮะ
น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ได้ยินคุณหมอพรหมินทร์อธิบายนะคะ
ครับ อืม